ลวกชีสคืออะไรวะ
Oh. Headshot.
Headshot สองช็อต
No.
สามช็อต เฮ้ย สี่ช็อต โอเคครับก็กราบสวัสดีกับพี่น้องชาว FreeFire ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงเซิร์ฟอินโดกันนะ วันนี้ผมก็จะมาลง rank สี่ สี่ วี สี่ นะครับผม ผมจะแบบไปลง สี่ วี สี่ แบบเออแล้วแบบไปยิงหัวโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาจะร้องผมโปรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตัวก็ไก่ด้วยนะ ไม่รู้ว่าผมจะโดนร้องโปรหรือเปล่า โอเคไปการไม่รอช้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกำลังใจอะไรโอ้พูดพูดแม่งก็พูดเขียนเฮ้ยขายทิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเออมาไปไปดูกันเลย ปิ้ว โอเคแล้วก็มาอยู่ในเกมกันเลย ดูดิ โอ้โหมีแต่คนตึงๆว่ะ โอเคโหตึงจัดเลยตึงจัดเลย แบบเชิงหนาเชิงตึงดึงตัวอะไรอย่างเงี้ย ตึงจัดตึงจัดเอ้ยมีคนโดดมาแล้วปึ้ง ผมโดนหัวแตกแน่ ปึ้งเอ้าล่วง งง งงล่วงได้ไง เฮ้ย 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 โอ้ย เอา เอาเฮ้ยตัวแตก ปึ้งเรียบร้อยขาหักไปดิ <laughs> ขาหักไปดิ ไปลุยเลย เจอตึงนะเราเจอตึงนะเราเจอตึงนะ เชิงหนาเชิงตึงดึงตัวนะ งั้นเราแบบแก้เคส เอ็ม ห้าร้อย แกเป็นไอ้นี่ดีสุดละกันแบบแก้เคสอะไรอย่างเงี้ย เอ้าหัวแตกเอาโทษทีลืมใช้ เอ็ม ห้าร้อย อ่ะแม่งเห็นแล้วมันหมั่นไส้หมั่นเขี้ยวอ่ะ ขอใช้นี่ก่อนละกัน เอ็ม พี ไฟว์ เอ้าจบแล้วโอ้โหโคตรตึง ดูดิขึ้น headshot กันทั้งนั้นเลย ตึงเกิน ตึงโพดตึงโพด ตึงโพดนะตึงโพดนะ นี่เราได้ลูกซองมาแล้ว ให้เราซื้อ Desert เอ้าเงินไม่พออีกโอ้ท่อ งั้นเรา เอ็ม ห้าร้อย เป่าหัวต่อละกัน มาครับเราอ้อมซ้ายมาแล้ว มันจะมีคนหรือเปล่าเฮ้ยเจอแล้ว โอ้หัวแตกได้ไงงงมากเลย เอ้าหัวแตกแล้วนะหรือตัว เอ้าเจ็บนะนะเข้าหัวนะนะ ปึ๊บ เอ็ม ห้าร้อยปึ้ง ปึ้ง เฮ้ย เฮ้ย ยิงโดนได้ไง เฮ้ยอย่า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 ปึ้งหัวแตกเรียบร้อย ไหนมีอีกไหม อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหน อยู่ไหน ปัญญาเอ้ยนี่ไงเจอละ เจอละ เลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มา เลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย โอ้ หมัดต่อยโอ้โหโอ้โหล้มเลยคน คุณหมอช่วยผมด้วยโอ้โหซ้ำเร็วเกินบางที เอามันมีสองเหรอเอาผมยิงดาวเป็นหนึ่งนี่มันชุบกันเหรอ ผมสงสัยมันน่าจะชุบกันแหละ ปึ้งยิงดิเอาเฮ้ยใบเบ๋อใบเบ๋อทำไรอ่ะโอ้โหกว่าจะยิงเนาะ ความคิดความคิดช้าเนาะ เอาเฮ้ยมีเลงรอด้วย มา เล่น Desert เราต้องเล่น Desert เล่น Desert นะ แบบโจโจ้เลยจัดไปแบบโจโจ้ ลุย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยหล่อนเขาหล่อนกาวอีกแล้วผม ปึ้งแตก บานโยก แบบกระบาลแยกเป็นเสี่ยงเลยอะเมื่อกี้ อีกตัวปึ้งเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ยวาร์ปได้
Tolonglah woi.
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
Weh, tolonglah weh. Tak mau mati on.
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่โดนหัวเลย
Tolonglah weh, weh. Tolonglah weh, weh.
อืมโอ้ใจเย็น
Aradop. Ruok, ruok. Ruok. Ruok lah, cepatlah ruok. Dari situ ruok. Iya, iya, ruok, ruok.
อุ้ย เฮ้ยมันลวกๆอะไรอ่ะเฮ้ย อัดตัวแม่งทิ้งเลย
Waduh,
มาลวกๆอะไรวะ
jam bro. Oh,
มาลวกๆอะไรล่ะโอ้ จะตายห่า ตายหงอยู่แล้วเนี่ยมาลงลวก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 
ruok, oh. Oh, ruok, oh. Kembali ke Indonesia.
ปัญญาก่อน
Oh,
ไม่เบื่อไอ้พวกไม่เบื่อ
ruas di dulu.
เป็นไรเนี่ยลวกๆอะไรเนี่ยโอ้
Ada gara-gara aku tahu itu ya.
เฮ้ย
Dunia cheat dia. Ah, headshot.
อยากตัวทิ้งแม่งเลย
Tunggu.
ลวกๆอะไรล่ะโอ้
Eh, tidak.
นี่ไง
Ya. Itu laban-laban ya.
ตัวทิ้งแม่งลวกๆอะไร เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบชนะเลย แม่งดึกยิงหัวผมแตกเลยเมื่อกี้
Nah, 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 nah.
เมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นคิวนะเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นคิวนะถ้าเห็นถ้าใครเห็นขึ้นคิวแสดงว่าตาฝาดนะ เมื่อกี้ แม่ง Hello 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 hello
Hello, Kashkian, hi, hi, hi.
อะไรลวกลวกอะไรอะไรลวกลวกอะไรลวกลวก
I'm from Francis.
ไอ้เหี้ยกูพูดพูดภาษาอินโดไม่เป็น
I'm from Francis.
เฟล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 ไหน
And hand music di What's your name and Kevin?
หัวแตกกระบาลโยก
What's your name?
ฮะ My name is
What's your name?
My name is My name is ดำข้าวมันไก่
What's your name?
My name is ดำข้าวมันไก่
My name is Head.
เย่โอ้ไม่โดนเลย
Ruak X X Pandakan.
ฮะ
I'm from Francis.
พูดเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยกูฟังไม่ออกนี่หัวแตกไปดิ
Ruak Chit, Ruak Chit,
โหดเปล่าโหดเปล่า headshot headshot
Ruak Chit.
headshot
Ruak Chit.
ฮะจะลวกชีสกินอะไรวะเขาจะลวกชีสเหรอไม่ใช่เขาจะลวกชีสให้ผมกินเหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเชิญมาก่อนฮัล โหล
Chit, Ruak Chit. I'm from Francis.
ลวกชีสลวกชีสโอ้โหลวกชีส <laughs> ลวกชีสอร่อย very good
Ini Haim, ini Hen.
ไปคนดูเราไปอีกตาดีกว่าปะ
Arsyan Haman.
อีกตาดีกว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันช้าเกินไงเราเลยต้องลงอีกตา
Haman.
ฮะอะไรนะฮะ โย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 ่
Halo bang, halo bang. <laughs>
เอ้าเฮ้ยพูดอะไรวะน่ะนี่อยู่ๆก็มาลวกชงลวกชีสเว้ยเขาหิวอ่ะงงมาอีกตาฮัลโหล
Orang mana? Orang mana, woi?
you you speak
Orang mana?
you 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 speak ดำข้าวมันไก่ you you
Orang mana?
you speak ดำข้าวมันไก่ you โอ้เมินเกินว่ะยิงว่ะโอ้ยิงดีกว่า
Oh, nggak ada bisa.
ลวกชีสลวกชีสลวกชีส <laughs> ลวกชีสคืออะไรวะ
Oh, headshot.
headshot สองช็อต
Oh,
สามช็อตเฮ้ยสี่ช็อตเป็นไงเป็นไงเป็นไงลวกชีสเป็นไง
headshot. What's your name? What's your name?
อะไรนะพูดอะไรไม่รู้เรื่องไม่เบอ อ่ะไม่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 
Tiga hemen.
เอาช่างมาแล้วไม่ไม่ไม่
What's your name?
เอาช่างมา name
<laughs>
<laughs> ลูกชีสลูกชีส
Nice gini lah.
ลูกชีสลูกชีส
Bro, chill.
โอ้โหเกินตึงเกินดึงไม่โดนเลยว่ะเป็นไรวะ ตึงตึงนะตึงนะตึงจัดเลยนะ ดูดิอย่างตึงดูดิ อย่างตึงดูดิ โคตรตึง ชุบหน่อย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  ชุบหน่อยโอเคโอเคแจ๋วไปกันได้หน่อยไปกันได้หน่อยลูกชีสลูกชีสลูกชีส ลูกชีสลูกชีสลูกชีส ลูกชีสกันกินดีกว่าเนาะ มันอยู่นี่ดิอย่าไปอย่าไปเบอร์ดิมันอยู่นี่ โอ้ยดึงไม่ขึ้นเลย เออโดนหัวหน่อยเถอะโดนหัวหน่อยเถอะโอ้โหอัดตัวโทษที แม่งกูเมากูเมาลวกชีสแม่งแล้ว ดึงหัวไม่โดนเลยเมาลวกชีสเนี่ย
Nara
เออ โอ้ดึงไม่โดน ดึงไม่โดน มันอยู่บนเหรอ หนึ่งหัว สองหัวเรียบร้อยสองหัวชิวๆ ไปไป มา let's go let's go ยูลวกชีสให้ดูหน่อย <laughs> ลวกชีสเลยวะนะ เฮ้ย หมัดต่อยหมัดไซตามะรู้จักเปล่าหมัดไซตามะ หมัดไซตามะ อีกตัวอยู่ไหนวะ ตัวอยู่ไหน ฮะเสียงอะไรวะ หัวแตกเอ้าชนะแล้ว Headshot headshot headshot
Headshot.
Yes headshot <laughs> ลูกชงลูกชีสมาซ่าน ไอ้ห่า โคตรปั่นเลย มันแปลว่าอะไรวะลูกชีส <laughs> คนดูขออภัยด้วยนะผมอังกฤษไม่ค่อยเก่งอ่ะคนดูผมพูดไม่เป็นเลยอังกฤษไม่แข็งแรง โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครชอบใจลวกชงลวกชีสเลยเนี่ย ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะผู้ติดตามใกล้ครบ หนึ่งพัน แล้วนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจุ๊บ